ครับวันนี้เราจะมาทำอาหารกินกันครับโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยครับดูสิครับผมได้ผักออร์แกนิกมา บรอกโคลีออร์แกนิกกะหล่ำปีออร์แกนิก พริกหยวกถ้าเรียกผิดขออภัยออร์แกนิกผักสลัด อืมนี่อะไรเนี่ยโอ้ หอมเชียวสะระแหน่ เยอะแยะไปหมดเลยนี่เป็นพืชออร์แกนิก ผักออร์แกนิก แปลว่าอะไรครับผักออร์แกนิก ผักออร์แกนิกคือผักที่ปลูกจากดินที่สะอาดที่ไม่มียาฆ่าหญ้า ดินนั้นต้องปราศจากยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่จำเป็นต้องปลูกในมุ้งก็ได้ แต่ต้องปลูกลงดินที่ดินที่สะอาด สอง ไม่ใช้สารเร่งการเจริญเติบโต แปลว่าต้องปลูกตามฤดูกาล สาม น้ำที่รดต้องเป็นน้ำที่ไม่มีสารพิษเจือปนน้ำสะอาด สี่ ปุ๋ยที่ใช้ต้องเป็นปุ๋ยชีวภาพไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ห้า ไม่ใส่ ดี ดี ที ไม่มียาฆ่าแมลง ตั้งแต่ขบวนการปลูกเก็บผักขนผักขายผักจนมาถึงเรากำลังจะกินต้องปราศจากสารปนเปื้อนหรือสารพิษ นั่นคือผักออร์แกนิก เยอะแยะไปหมดเลยสรรพคุณของผักออร์แกนิก ราคาเท่าไหร่ล่ะผักออร์แกนิกดูครับ ผมได้ไป search ข้อมูลมาขออนุญาตนะครับ ผักคะน้า ถ้าผักทั่วไปคะน้าทั่วไป สี่สิบห้าบาทต่อกิโล จะเอาออร์แกนิกไหม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโล กี่เท่าอันนั้นนะ สี่เท่า ผักชี ทั่วไปแปดสิบบาทต่อกิโลถ้าออร์แกนิกหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลสองเท่า มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลถ้าออร์แกนิกหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลครับ ยังผักอย่างอื่นอีกราคาสูง สามถึงสี่ เท่าแปลว่าถ้าคุณมีงบประมาณสักพันบาทสำหรับผักในแต่ละเดือนรายเดือน คุณต้องเสีย สี่พัน บาทขึ้นไป ถามว่าทำไมแพงจังอะผักออร์แกนิก เพราะ demand ยังน้อยอยู่ แต่ขั้นตอนต้นทุนการผลิต ปุ๋ยชีวภาพแพงกว่าปุ๋ยเคมีอยู่แล้วน้ำสะอาดแพงกว่าน้ำไม่สะอาดอยู่แล้วดินที่ไม่มีแกมอกโซนยาฆ่าหญ้าต้องยาดาหญ้าด้วยมือต้องถอนหญ้ากันเองอะต้นทุนการผลิตสูงมากครับ แม้เราจะพยายามให้ท่านทานผักออร์แกนิกแล้วก็ตาม มันก็ยังหายากอยู่นั่นแหละฉะนั้นลืมไปได้เลยเรื่องผักออร์แกนิก เอาแค่ได้ผักมาแล้วมาล้างล้างน้ำสะอาดแต่ขอโทษครับ การล้างน้ำผักให้สะอาดนั้นไม่ใช่เอาไปแช่น้ำแล้วทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับนั่นยังไม่สะอาดนะครับนั่นหลอก คุณต้องน้ำไหลผ่านเปิดลงก๊อกต้องน้ำก๊อกสะอาดด้วยครับน้ำไหลผ่านครึ่งชั่วโมงครับ เปลืองตายเลยครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นขบวนการทำลายสารเคมีทำลาย ดี ดี ที ขบวนการนั้นนี้ค่อนข้างจะยากมากเลย สอง กินเข้าไปแล้ว ถ้าคุณไม่มั่นใจว่ามันปลอดสารพิษจริงคุณก็ได้รับ ดี ดี ที เข้าไป ได้รับแกรมม็อกโซนเข้าไปได้รับยาฆ่าหญ้าเข้าไป แทนที่จะได้ประโยชน์จากผักกลายเป็นได้รับโทษจากผัก ไม่รู้จะทำยังไงครับ กินก็ไม่ค่อยได้ ไม่กินก็ไม่ได้ เพราะว่าผักมันก็คือไฟเบอร์ เป็นอาหารที่จำเป็น จัดเป็นอาหารตระกูลอะไรครับพรีไบโอติกใช่ไหมครับ ผักเหล่านี้จะประกอบด้วย ไฟเบอร์ต่างๆเซลลูโลสต่างๆนะครับที่ไม่ย่อยแล้วเป็นอาหารที่ดีของจุลินทรีย์แลคโตแบซิลลัสที่ลำไส้ใหญ่ไงล่ะครับดูครับ นี่ไงครับ ลำไส้ใหญ่ครับลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ของร่างกายหนึ่งขดเนี่ยผักจะมาถึงตรงนี้แหละครับและเป็นอาหารที่ดีทำให้มีขบวนการหมักอุจจาระที่ดีแล้วได้อุจจาระที่สะอาดในเชิงอุจจาระวิทยาไงครับอุจจาระเหลืองอุจจาระลอยมีกลิ่นไม่มากไม่มีแก๊สและขับถ่ายทุกวัน และถ้าเราพยายามที่จะทานผักออร์แกนิกเราต้องต้นลงทุนมหาศาลมากเลยที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นมันยากมากเลยครับที่เราจะได้รับไฟเบอร์จากผักออร์แกนิก ที่สามารถ จะช่วยในการป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่จากเราได้หรือช่วย ในการล้างทำความสะอาดเลือดทั่วร่างกายเราได้อย่าลืมนะครับว่าถ้าหมักลำไส้ใหญ่สะอาดแล้วจะได้สารดีเข้าสู่ร่างกายเลือดสะอาดตามไปด้วยเลือดสะอาดลมหายใจสะอาดกลิ่นปากสะอาด แต่ก็ต้องมีแปรงฟันด้วยนะครับแต่ลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็น ร่างกายเหงื่อไม่เหม็นเพราะเลือดมันไม่เหม็นเลือดมันไม่สกปรกแล้วจะทำอย่างไร แทนที่เราจะมาปรุงผัก ด้วยความเคารพครับเจตนาดีของเราไม่ใช่ว่าไม่ให้ท่านทานผักนะครับ ผักเป็นสิ่งที่ดีแต่เน้นความสะอาด ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ โดยเรามีการสกัดเอาสีเขียวจากผักออร์แกนิก คลอโรฟิลจากสีเขียวของพืชโดยเฉพาะนี่แหละครับบล็อกโคลีพวกนี้แหละครับ สีเขียวเข้มเห็นแล้วน่าทานมากทานสดๆยังได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะเคี้ยวให้ดูครับเนี่ย นี่ครับ สีเขียวเข้มเนี่ยครับ มีคลอโรฟิล คลอโรฟิลคือรงควัตถุหรือ pigment ของพืช ซึ่งเป็นสีเขียวเข้ม โครงสร้างเหมือนเลือดสีแดงของเราหรือฮีโมโกลบินของมนุษย์ต่างกันที่ของพืช ตรงกลางเป็นแมกนีเซียม ของมนุษย์เลือดสีแดงตรงกลางเป็นธาตุเหล็ก ก็แปลว่าถ้าเราทานผักสีเขียว ทานสีเขียวคลอโรฟิลของพืชเข้าไปมากๆมันสามารถสร้างฮีโมโกลบินหรือเลือดของมนุษย์ได้ไหม นักวิจัยทำการทดลองมาแล้วครับและได้รับรางวัลไปแล้ว ได้ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าท่านทานสีเขียวของพืชมากๆเลือดท่านสะอาด บำรุงเม็ดเลือดแดง เลือดท่านนำออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้ดี ขจัดกลิ่นตัวขจัดกลิ่นปากขจัดกลิ่นลมหายใจ antiseptic ฆ่าเชื้อ เราจึงพยายามสกัดเอาคลอโรฟิลจากพืชแต่ การสกัดคลอโรฟิลจากพืชนั้นมันก็จะได้ทั้งคลอโรฟิลที่ละลายได้ในน้ำและไม่ละลายในน้ำ เราพยายามเลือกเอาคลอโรฟิลที่ละลายได้ในน้ำในรูปของ โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินนี่แหละครับวันนี้ผมจะปรุงให้ท่านดู เรานำเอาสารสีเขียวจากพืชสีเขียวเข้มๆเช่นอัลฟาฟาบรอกโคลี คะน้าเขียวเข้ม และเป็นผักออร์แกนิก ที่ราคาต้นทุนสูงมากเหลือเกิน นำมาสกัดได้โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินซึ่งเป็น คลอโรฟิลที่เข้มข้นและละลายน้ำได้ดี ปัญหาก็คือว่าถ้าเราทานคลอโรฟิลที่ไม่ละลายน้ำ ทำลายตับครับ รายละเอียด ค่อยหาอ่านจากหนังสือ หนังสือกินอาหารเสริมก่อนจะสายเล่มนี้แหละครับ เขียนไว้แล้วครับว่าคลอโรฟิลที่ดีต้องละลายได้ดีในน้ำในรูปของโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน ต่อครับ นอกจากเราจะมีผักแล้ว เรายังต้องมีผักผลไม้นี่ไงครับ วันๆเราต้องทานผักผลไม้มากมายแต่อย่าลืมว่าผลไม้ที่ท่านทานนั้น รถเข็นผลไม้นี่คนเข็นผลไม้คนเข็นขายทั้งวันนี่หน้าดำเลยแต่ผลไม้ที่ขายไม่เคยดำเลยเคยสังเกตไหมครับ ท่านกำลังได้ผลไม้ที่มีสารพิษครับ เขาใส่อะไรเข้าไปครับทำให้มันไม่ดำทำให้มันไม่ช้ำอ่ะท่านต้องคิดดีๆนะครับ อ้าวถึงท่านจะทานผลไม้ด้วยส่วนตัวเองแล้วเมื่อไหร่มันจะพอแล้วครับปริมาณของผลไม้ปริมาณของวิตามินซีที่เราจะได้รับเพราะกรดในกระเพาะทำลายวิตามินซีหมด การปอกเปลือกการไม่กินเปลือกของมันก็ทำลายวิตามินซีไปหมดเหมือนกัน น้ำซ้ำนะครับผลไม้เหล่านี้เรามันยังมีหลากหลายชนิดที่เราต้องเลือกอีก กลูโคสประกอบด้วยคาร์บอนหนึ่งตัวนั่นคือน้ำตาลที่เรากิน ซูโครสคือน้ำตาลทรายที่มาละลายน้ำกินประกอบด้วยคาร์บอนสองตัว น้ำผลไม้เช่นน้ำส้มน้ำกล้วย น้ำสับปะรดน้ำทับทิมเหล่านี้เขาเรียกฟรุกโตสประกอบด้วยคาร์บอนสามตัว ธรรมชาติได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้แก่เราและช่วยสุขภาพเรา ในเรื่องการสร้างสารฟรุกโตส โดยมีฟรุกโตสเรียงกันยาวมากจับกันด้วยแขนที่แข็งแรง ไม่ย่อย ถ้าเรากินฟรุกโตสที่เรียงกันด้วยแขนที่แข็งแรง กินเข้าไปเข้าสู่กระเพาะมันจะไม่ย่อย ผ่านเข้าสู่ลำไส้เล็กไม่ย่อย ไปถึงลำไส้ใหญ่ โดยมีวิตามินซีควบไปด้วยนะครับฟรุกโตสเรียงกันด้วยแขนที่แข็งแรงได้ชื่อว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ เอฟ โอ เอส รวมกับวิตามินซีวิตามินซีเป็นตัวย่อยสลาย จับคู่กันฟรุกโตส โอลิโกแซคคาไรด์หรือชื่อทางการค้าว่าอินูลิน เราสกัดมาเรียบร้อยแล้ว คือไฟเบอร์ธรรมชาติที่ดีที่สุด เป็นอาหารที่ดีที่สุดของจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสและบิฟิโดแบคทีเรียม เรามีอินูลิน เรามีโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลินคลอโรฟิลที่ละลายได้ดีในน้ำ อันนี้เป็นตัวแทนของผัก อันนี้เป็นตัวแทนของผลไม้ไฟเบอร์ และเรามีวิตามินซี วิตามินซีใส่ไปเพื่อช่วยย่อย อินูลิน เมื่อย่อยอินูลินแล้ว แลคโตบาซิลัสบิฟิโดแบคทีเรียมกินได้เต็มคำไม่ล้นคำพอดีแบ่งตัวเจริญเติบโตดีลำไส้ใหญ่สะอาดครับนี่ไงครับเมื่อลำไส้ใหญ่สะอาด สิ่งที่ผ่านจากลำไส้ใหญ่มาก็สะอาดเลือดก็สะอาดตามคลอโรฟิลดูดซึมที่ลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดเลือดสะอาดสร้างเม็ดเลือดแดงหายอ่อนเพลียหายแขนขาชากลิ่นปากสะอาดลมหายใจสะอาดกินตัวสะอาดฆ่าเชื้อป้องกันการติดเชื้อทั่วร่างกายนั่นคือประโยชน์ของสิ่งที่ผมจะปรุงในวันนี้ นั่นคือ นี่ไงครับ โซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน อินูลิน และ วิตามินซี ก่อนจบเบรกนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ จะปรุงให้ดู และดื่มให้ดู การดื่มเป็นประจำในรูปของคอโรเด sachet นี้แหละครับเป็นซองๆเหมือนกับว่าคุณได้ทานผัก หนึ่งตะกร้า ผลไม้ หนึ่งถ้วยใหญ่แต่ในรูปของการดูดซึมที่ดีในรูปของ น้ำเครื่องดื่มคอโลเด เครื่องดื่มที่ประกอบด้วยโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลิน อินูลินและวิตามินซี ฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณหาผักออร์แกนิกทานได้ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณหาผลไม้ทานได้ ไม่เป็นไรครับ แต่คุณหาไฟเบอร์ทานลำบากพอสมควรอินูลินหาทานไม่ค่อยได้ ในชีวิตประจำวัน เบรกหน้าครับเราจะมาดูขบวนการผลิตในการทำน้ำดื่มคอลโลเดย์หรือ สิ่งที่จะช่วยดีท็อกซ์ล้างพิษเลือดของเรา ลำไส้ใหญ่เราในรูปของคอลโลเดย์เดี๋ยวพบกันครับ